นี่เป็นช่วงเวลาที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีออกปฏิบัติการจับกุมพ่อค้ายาเสพติดนะคะหลังจากไปสังเกตเห็นและเอ๊ะทำไมท่าทางมีพิรุธนะคะไม่ยอมขับรถเข้าไปที่ด่านตรวจแล้วก็กลับรถบนสะพานข้ามแยกเลยเร่งเครื่องทำท่าจะหลบหนีเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะตำรวจก็เลยตัดสินใจที่จะสกัดกั้นแล้วก็ต้องขับรถติดตามในระยะกระชั้นชิดค่ะ
ครับ
ใช้อาวุธปืนยิงไปที่ล้อรถก็แล้วเพื่อสกัดกั้นตอนแรกก็ยังไม่หยุดนะคะท้ายที่สุดแล้วก็ขับต่อกันมาที่อำเภอท่าฉางห่างจากจุดแรกถึงสิบสองกิโลเมตรด้วยกันค่ะสามารถจับกุมเอาไว้ได้ซึ่งผู้ต้องหาพยายามต่อสู้กับเจ้าหน้าที่จนบาดเจ็บนะคะก่อนที่ตำรวจจะสามารถจับกุมตัวไว้ได้ดูซิว่าเอ๊ะทำไมต้องหลบหนีด่านตรวจขนาดนั้นนะคะอ๋อในรถมีของกลางค่ะเป็นยาบ้าซุกซ่อนมา
อืม อืม ครับ
สามแสนเก้าหมื่นหกพัน เม็ดอ่ะตีกลมๆเกือบ
อืม
สี่แสน ค่ะซุกเอาไว้ในลังพลาสติกสำหรับแช่ปลาใส่น้ำแข็งด้วยนะสี่ลังโดยที่ไม่ปิดบังอะไรเลย
ครับคืออุกอาจมากฮะแล้วจากการสอบสวนนายธรรมรัตน์ซึ่งเป็นผู้ต้องหาเนี่ย เขาก็สารภาพว่าเพิ่งออกจากเรือนจำมาเลยนะ แล้วข้อหายาเสพติดด้วยครับ ทีนี้เนี่ย ยาเสพติดจำนวนดังกล่าวเนี่ยนะฮะไปรับมาจากรถบรรทุกพ่วงบริเวณแยกสี่หนึ่งเจ็ดถนนสายสี่หนึ่งขาล่องใต้ ห่างจากจุดตั้งด่านในประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรครับ ได้ค่าจ้างในเป็นเงิน หนึ่งแสน บาทเพื่อที่จะนำไปส่งที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา แต่ว่ามาถูกจับเสียก่อน ด้านนายพีรการจนพงศ์ครับ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการปปสภาคแปดก็บอกว่า จากการตรวจสอบยาเสพติดในครั้งนี้นะฮะเป็นยาเสพติดที่ลักลอบขนส่งมาจากภาคอีสานครับ เหมือนกับยาเสพติดที่จับได้เมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนนี่แหละ แล้วหลังจากนี้นะครับคือว่าตำรวจสภ.ท่าฉางก็จะนำของกลาง และผู้ต้องหานะครับไปดำเนินคดีมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า หรือว่าเม็ดแอมเฟตามีนนะครับไว้ในความครอบครอง เพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายต่อสู้ หรือขัดขวางเจ้าพนักงาน หรือผู้ซึ่งต้องช่วยเหลือเจ้าพนักงานตามกฎหมาย ในการปฏิบัติตามหน้าที่โดยใช้กำลังประทุษร้าย ทำร้ายร่างกายผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ ขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือว่าความเดือดร้อนของผู้อื่น แล้วก็ไม่ขับรถไปตามทิศทางที่กำหนดหรือว่าย้อนศรด้วยนะฮะ
โดนหลายคดีค่ะถือว่าเป็นผู้ขับรถยนต์กระบะบรรทุกเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งหรือเม็ดแอมเฟตามีนโดยผิดกฎหมายมียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งหรือยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายนะคะทีนี้ทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปขยายผล
เออ
เพราะว่าทางตัวผู้ก่อเหตุเองรับสารภาพนี่คะ
ครับ
บอกว่าไปรับยาบ้ามาจากอีกจุดหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
เดี๋ยวจะได้ขยายผลกันต่อไปนะคะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยยาบ้าเยอะก็จริงแต่ว่าคนนี้ยังไม่ใช่เครือข่ายใหญ่ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวอาจจะต้องมีใหญ่กว่านี้ค่ะ
ฮะคือว่าแต่ว่าการกระทำหรือพฤติการนะครับชมลองสังเกตดูนะ คือไปตามเส้นทางล่องใต้เนี่ยสายหลักนี่แหละนะครับคุณผู้ชมฮะ แล้วก็มันมีช่วงจังหวัดหนึ่งเนี่ยที่ผู้ก่อเหตุนะครับจอดรถ อยู่ทางด้านซ้ายแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เองนะครับก็มีการขับรถสวนมาเพื่อที่จะทำการตรวจค้นหรือว่าจับกลุ่ม แต่ผู้ก่อเหตุไม่ยอมไงฮะมีการต่อสู้นะ แล้วจังหวัดหนึ่งเนี่ยที่ว่ากลับรถย้อนสอนเนี่ยรถบรรทุกครับโหถ้าเกิดเบรกไม่ทันนั้นมีชนจังๆเลยนะ แล้วนี่ครับหลังจากที่ว่าจับได้แล้วรถคันนี้เนี่ยที่บอกว่าบรรทุกยาเสพติดมา ก็พยายามที่จะหลบเลี่ยงด้วยวิธีการเอาใส่ถังกลบกลิ่นนะฮะแต่ว่ายาเสพติดนะโหมีเยอะมาก เกือบ สี่แสน เม็ดนะครับ ต้องชื่นชมนะครับเจ้าหน้าที่ออกปฏิบัติการในครั้งนี้เนี่ยเข้มข้นเหลือเกิน นะครับแล้วก็ทุกคน ปลอดภัยดีมีบาดเจ็บนะเล็กน้อยนะครับก็ให้กำลังใจกันไป นะครับ